สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีรถใหม่ล่าสุดมานำเสนอเปรียบเทียบให้ชมกันนะครับ ซึ่งคันแรกจะเป็น All New Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบสาม คันนี้นั่นเองครับ และเพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชมมากยิ่งขึ้น ผมจึงอยากจะขอนำ New Mazda CX-3 มาเปรียบเทียบกับ Toyota Yaris Cross คันใหม่คันนี้กันสักเล็กน้อย เผื่อท่านผู้ชมท่านใดกำลังสนใจที่จะซื้อรถสองคันนี้อยู่ครับ ก็เพิ่งเปิดตัวพร้อมราคามาอย่างสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับ All New Toyota Yaris Cross คันใหม่คันนี้ ซึ่งตัวรถนั้นได้ถูกพัฒนามาจากแพลตฟอร์มเดียวกันกับ Toyota Yaris Ativ แต่จะมีขนาดใหญ่และสูงขึ้น อีกทั้งครั้งนี้ Toyota ยังใส่แบตเตอรี่ เพื่อทำให้ Toyota Yaris คันนี้ได้กลายเป็นรถขับเคลื่อนไฮบริด ซึ่งจะทำให้มีประสิทธิภาพการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้น อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันขึ้นอีกด้วยครับ ส่วน New Mazda CX-3 นั้นก็ถือว่ายังมีความสดใหม่อยู่เช่นกัน ซึ่งปี สองพันยี่สิบสาม นี้ก็ได้มีออกรุ่น Sport Lux เพิ่มขึ้นมาเพื่อกระตุ้นยอดขาย โดยที่ตัวรถนั้นได้มีการอัปเกรดอุปกรณ์ภายในให้ดูทันสมัย และมีความน่าใช้งานมากยิ่งขึ้น รวมถึงยังเพิ่มระบบความปลอดภัย ให้รู้สึกมั่นใจในการขับขี่มากกว่าที่เคย จึงคาดว่า New Mazda CX-3 คันนี้ก็น่าจะดึงดูดและสร้างความประทับใจให้แก่ผู้บริโภคเป็นอย่างมากครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของรถทั้งสองคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีความน่าใช้งานสูสีกันขนาดไหน และท่านผู้ชมคิดว่าระหว่าง All New Toyota Yaris Cross และ New Mazda CX-3 นั้น รถห้าประตูคันไหนกัน ที่ท่านผู้ชมอยากจะถอยออกมาใช้งานที่บ้านของท่านในเร็วๆนี้ครับ เริ่มต้นที่ลักษณะเด่นๆภายนอกคร่าวๆของ Toyota Yaris Cross นะครับ กระจังหน้าด้านบนจะเป็นสีดำ พร้อมตกแต่งขอบเงินเมทัลลิก และด้านล่างจะเป็นสีดำ ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light จะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกัน มีระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ Follow Me Home ไฟตัดหมอกด้านหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ไฟท้ายจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี ฝากระโปรงท้ายจะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบ Kick Activated มีระบบป้องกันการหนีบ หลังคาจะเป็นแบบ Panoramic Sunroof ราวหลังคาและสปอยเลอร์หลังจะมีมาให้ และเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามครับ ส่วนลักษณะเด่นๆภายนอกคร่าวๆของ Mazda CX-3 ก็จะมีดังนี้นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำ ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี Signature พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี เช่นกัน มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกด้านหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี กระจกมองข้างจะเป็นสีดำ ปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี Signature หลังคาจะเป็นแบบ Sunroof ไฟฟ้า สปอยเลอร์หลังจะมีมาให้ และเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Toyota Yaris Cross จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ แถวเรียง สิบหก วาล์ว แบบ Dual วี วี ที ไอ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้า ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พัน ถึง สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที มอเตอร์ไฟฟ้าจะให้พละกำลัง แปดสิบ แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานรวมกัน จะได้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ตัวเครื่องส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที และรองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ ครับ ส่วนเครื่องยนต์ของ Mazda CX-3 ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สองร้อยสี่ นิวตันเมตร ที่ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ และรองรับน้ำมันสูงสุด อี แปดสิบห้า ครับ มาดูที่มิติตัวรถกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Toyota Yaris Cross ความยาวความกว้างความสูงจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิเมตร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า มิลลิเมตร และมีระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ สองร้อยสิบ มิลลิเมตร ในขณะที่ความยาวความกว้างความสูงของ Mazda CX-3 ก็จะเป็น สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร และ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร และมีระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ส่วนขนาดล้ออลอยของ Toyota Yaris Cross ก็จะเป็น สิบเจ็ด นิ้วในรุ่น เอช อี วี Smart และ สิบแปด นิ้วในรุ่น เอช อี วี Premium และ เอช อี วี Premium Luxury ในขณะที่ล้ออลอยของ Mazda CX-3 ก็จะมีขนาด สิบแปด นิ้ว และทั้งสองคันนี้จะเป็นดิสเบรก สี่ ล้อ โดยที่ สอง ล้อหน้าของ Mazda CX-3 จะมีช่องระบายความร้อนครับ มาดูที่อุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถของ Toyota Yaris Cross กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start Button หน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบดิจิตอล แบบจอสี ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว มีสวิตช์เลือกโหมดการขับขี่แบบ Power Normal และ Eco บนพวงมาลัย ระบบเบรกมือไฟฟ้า และ Auto Brake Hold อุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พร้อมตัวกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า และมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อน ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร Ambient Light สามารถปรับได้ สิบสี่ เฉดสี บริเวณคอนโซลกลาง และแผงประตูด้านหน้า และเบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับพับแยกได้ หกสิบสี่สิบ ครับ ส่วนอุปกรณ์เด่นๆภายในของ Mazda CX-3 ก็จะมีดังนี้นะครับ ปุ่ม Start รถอัจฉริยะ Push Start Button หน้าจอ Active Driving Display แสดงข้อมูลการขับขี่แบบสี Switch Drive Selection สามารถเลือกโหมดการขับขี่แบบ Sport ได้ ระบบเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold ระบบควบคุมเกียร์ที่พวงมาลัย Sport Paddle Shift อุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger เบาะนั่งฝั่งคนขับมีระบบระบายความร้อน และเบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับพับแยกได้ หกสิบ สี่สิบ ครับ มาดูที่ระบบเครื่องเสียงของ Toyota Yaris Cross กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พวงมาลัยแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียง พร้อมปุ่มวางและรับสายโทรศัพท์ รองรับการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธและสั่งการด้วยเสียง ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี สอง ตำแหน่ง Type A และ Type C ทางด้านหน้า และช่องต่อ ยู เอส บี สอง ตำแหน่ง Type A และ Type C ทางด้านหลัง และมีลำโพงทั้งหมด หก ตำแหน่งของ Pioneer ครับ ส่วนระบบเครื่องเสียงของ Mazda CX-3 ก็จะมีดังนี้นะครับ หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay แบบไร้สาย และ Android Auto พร้อมปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Commander พวงมาลัยแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียง พร้อมปุ่มวางและรับสายโทรศัพท์ รองรับการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธ และมีระบบสั่งการด้วยเสียง มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ทั้งหมด สอง ช่อง และมีลำโพงจาก Bose ทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งครับ มาดูระบบความปลอดภัยของ Toyota Yaris Cross กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติ และเป็นแบบ อี แอล อาร์ สาม จุดทุกตำแหน่ง รวมถึงมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบกระจายแรงเบรก และระบบเสริมแรงเบรก ระบบควบคุมการทรงตัว และระบบควบคุมล้อหมุนฟรี ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลัง สัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหัน ระบบออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และบันทึกภาพด้านหน้าและด้านหลังครับ รวมถึงยังมีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ซึ่งจะประกอบด้วย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันด้านหน้าแบบ All Speed ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถคันด้านหน้าเคลื่อนที่ และระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งที่ผิดวิธีครับ ส่วนระบบความปลอดภัยของ Mazda CX-3 ก็จะมีดังนี้นะครับ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย เข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุดทุกตำแหน่ง และมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันด้านหน้า แบบ Stop and Go ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยหลัง ระบบช่วยหยุดรถแบบ Advanced ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบช่วยควบคุมและรักษาให้รถอยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน สัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหัน และกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาครับ มาดูสีตัวถังกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Toyota Yaris Cross จะมีอยู่ทั้งหมด หก สีนะครับ ได้แก่ สีขาว Platinum White Pearl ภายในสีดำ เพิ่ม เจ็ดพัน บาท สีแดง Spicy Scarlet ภายในสีดำ เพิ่ม เจ็ดพัน บาท สีน้ำเงิน Dark Turquoise ภายในสีดำ เพิ่ม เจ็ดพัน บาท สีเงิน Metal Stream Metallic หลังคาดำ ภายในสีดำ เพิ่ม แปดพัน บาท สีขาว Platinum White Pearl หลังคาดำ ภายในสีดำ เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และสีแดง Spicy Scarlet หลังคาดำ ภายในสีเทาหรือสีดำ เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ส่วนสีภายในของ Mazda CX-3 ก็จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด สีนะครับ ได้แก่ สีขาว Snowflake White Pearl สีดำ Jet Black สีเทา Machine Grey สีทอง Platinum Quartz สีแดง Soul Red Crystal สีเทา Polymetal Grey และสีเทา Aero Grey ครับ สุดท้ายมาดูในส่วนของราคานะครับ เริ่มต้นที่ Toyota Yaris Cross จะมีราคาอยู่ทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่ เอช อี วี Smart เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เอช อี วี Premium แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และ เอช อี วี Luxury แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วน Mazda CX-3 ก็จะมีราคาอยู่ทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่ สองจุดศูนย์ Base เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท สองจุดศูนย์ Base Plus แปดแสนสามหมื่น บาท สองจุดศูนย์ Comfort เก้าแสน บาท และ สองจุดศูนย์ Sport Lux เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ มาดูข้อสรุปนะครับ จากข้อมูลข้างต้นทางด้านเครื่องยนต์จะสังเกตเห็นได้ว่า Mazda CX-3 จะมีพละกำลังเครื่องยนต์ที่สูงกว่าครับ โดยจะมีพละกำลังแรงม้าที่มากกว่า Toyota Yaris Cross อยู่ สี่สิบห้า แรงม้า จึงทำให้สมรรถนะการขับขี่โดยรวมนั้น ก็น่าจะทำได้ดีกว่า Toyota Yaris Cross ครับ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่า Toyota Yaris Cross จะมีพละกำลังเครื่องยนต์ที่เบากว่า แต่ก็จะเป็นระบบไฮบริด ซึ่งมีอัตราการประหยัดน้ำมันที่มากกว่า Mazda CX-3 ครับ เมื่อมาดูที่มิติตัวรถนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่า มิติตัวรถของ Toyota Yaris Cross จะมากกว่า Mazda CX-3 อยู่ทุกมิติครับ โดยจะมีความยาวที่มากกว่า สามสิบห้า มิลลิเมตร กว้างกว่า ห้า มิลลิเมตร สูงกว่า หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร แต่เนื่องจากค่าสัดส่วนที่ได้นั้นถือว่าแตกต่างกันน้อยมาก จึงคาดว่ารถทั้งสองคันนี้ก็น่าจะให้ความสะดวกสบายที่ไม่แตกต่างกันมากครับ อย่างไรก็ตาม เมื่อมาดูความสูงใต้ท้องรถนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่า Toyota Yaris Cross จะมีความสูงที่มากกว่า Mazda CX-3 อยู่ประมาณ หก เซนครึ่ง ซึ่งก็น่าจะช่วยลดการเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุใต้ท้องรถได้ดีกว่า หากที่จะต้องขับขี่ไปในเส้นทางออฟโรดครับ เมื่อมาดูที่อุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่ารถทั้งสองคันนี้มีออปชันที่ใส่มาให้ใกล้เคียงกันหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้า และออโต้เบรกโฮล มีอุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายติดตั้งมาให้ หรือเบาะนั่งแถวหลังสามารถปรับพับแยกได้ หกสิบ สี่สิบ แต่ Toyota Yaris Cross นั้นจะมีจุดเด่นๆก็คือ ระบบแอร์จะมีตัวกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ติดตั้งมาให้ อีกทั้งยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพื่อสุขอนามัย และความรู้สึกสะดวกสบายที่มากขึ้นขณะนั่งโดยสารครับ ในขณะที่ Mazda CX-3 นั้นจะมีจุดเด่นๆก็คือ จะมีระบบควบคุมเกียร์ที่พวงมาลัย Sport Pedal Shift ติดตั้งมาให้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่เปลี่ยนเกียร์ได้ทันใจครับ เมื่อมาดูที่ระบบเครื่องเสียงนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่ารถทั้งสองคันนี้มีออปชันที่ใส่มาให้เหมือนกันหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะสามารถรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ที่เหมือนกัน พวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียง และรองรับการใช้งานโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธ หรือลำโพงจะเป็นระบบเสียงแบบพรีเมียมที่ไม่แตกต่างกัน แต่หน้าจอสัมผัสของ Toyota Yaris Cross นั้นจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าอยู่ สามจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่งสามารถมองเห็นและใช้งานได้สะดวกกว่า อีกทั้งยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ถึง สี่ ตำแหน่ง จึงอำนวยความสะดวกในการเสียบต่อเข้าอุปกรณ์มือถือแก่ผู้โดยสารได้มากขึ้นครับ อย่างไรก็ตาม จำนวนลำโพงของ Mazda CX-3 นั้นจะมีมากกว่าอยู่ หนึ่ง ตัว จึงทำให้ความดังของเสียงภายในรถดังกว่าครับ เมื่อมาดูที่ระบบความปลอดภัยนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่า ออปชันที่ใส่มาให้นั้นเหมือนกันหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนถุงลมนิรภัยที่เท่ากัน มีระบบเตือนมุมอับสายตาที่คล้ายๆกัน หรือแม้แต่มีกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาที่ไม่แตกต่างกัน และอื่นๆ แต่ Toyota Yaris Cross นั้นจะมีจุดเด่นๆก็คือ จะมีระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ขับขี่ เมื่อจอดรถติดบนถนนเป็นระยะเวลานาน ในขณะที่ Mazda CX-3 นั้นจะมีจุดเด่นๆก็คือ จะมีระบบเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ เพื่อช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นครับ สุดท้ายเมื่อมาพิจารณาทางด้านราคาจะสังเกตเห็นได้ว่ารถทั้งสองคันนี้มีราคาที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันครับ เพียงแต่ Mazda CX-3 นั้นจะมีรุ่นย่อยให้เลือกที่มากกว่า หนึ่ง รุ่นย่อย จึงสร้างความหลากหลายแก่ผู้บริโภคได้มากกว่า รวมถึงยังมีสมรรถนะเครื่องยนต์ที่สูงกว่า ตรงจุดนี้ถือว่าสร้างความคุ้มค่าให้แก่ผู้บริโภคได้เป็นอย่างมากครับ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าเครื่องยนต์ของ Toyota Yaris Cross นั้นจะไม่สูงเท่า แต่ก็จะเป็นระบบไฮบริดครบทุกรุ่นย่อย ซึ่งจะช่วยประหยัดเชื้อเพลิงในการขับขี่ได้เป็นอย่างมากครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาพรวมของรถทั้งสองคันนี้ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจรถที่นั่งสบาย ออปชั่นความปลอดภัยที่ใส่มาให้อย่างเกินคุ้ม รวมถึงยังเป็นรถที่ประหยัดเชื้อเพลิงไม่เป็นสองรองใคร Toyota Yaris Cross คันนี้ก็ต้องเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆสำหรับท่านครับ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจรถที่มีดีไซน์เรียบหรู สมรรถนะเครื่องยนต์สูง ออปชั่นภายในจัดเต็ม รวมถึงระบบความปลอดภัยที่ใส่มาอย่างเต็มเปี่ยม Mazda CX-3 คันนี้ก็ต้องเป็นตัวเลือกที่ท่านไม่ควรจะมองข้ามครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อ All New Toyota Yaris Cross หรือ New Mazda CX-3 นั้น ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุข และสนุกกับการขับขี่รถทั้งสองคันนี้เป็นนานๆเลยนะครับ ยังไงขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม และช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ห่างไกล และปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า กันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ